ดีค่ะกราบสวัสดีนะคะพี่ๆ FC ทุกท่านเลยวันนี้พบกันนะคะกับพระบ้านพระเหมาราคาเริ่มต้นหลักร้อยนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะแอดไลน์หรือโทรที่เบอร์ 0954146440 0954146440 หรือ 0636049715 นะคะ 0636049715 ค่ะ แอดไลน์หรือโทรเบอร์เท่านั้นนะคะ มั่นใจก่อนค่อยปิดนะคะชอบค่อยปิดนะคะไม่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีกช่องทางหนึ่งของเมย์นะชื่อช่องว่าแบ่งปันพระแท้พระใหม่ยอดนิยมช่องนั้นจะเป็นพระเกจิยุคปัจจุบันที่กำลังมาใหม่และกำลังมาแรงนะคะเมย์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะมาเราเริ่มจากองค์ที่1กันเลยแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้นะคะเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะคะ องค์นี้นะคะ เลี่ยมทองไว้แล้วนะคะเป็นทองแท้นะทองคำเปอร์เซ็นต์สูง เนี่ยค่ะ องค์นี้เก่ามากนะคะเป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อโบราณนะคะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ นี่เก่ามากเดี๋ยวมีขออนุญาตเอียงนะจะได้เห็นชัดๆ เลี่ยมทองไว้แล้วด้วย เนี่ย ประวัติดีนะคะที่มาที่ไปดีมากนะคะเจ้าของเดิมเป็นข้าราชการเกษียณนะชุดนี้นะคะ มีเชื่อว่าไม่มีใครดูเป็นดูเก่งทุกสายนะ รายการไหนที่แบบเหมามาก็ได้มาในราคาที่ได้เหมานะ ก็ส่งต่อให้ไม่แพงนะคะ นะคะด้านหลัง หมายเลขหนึ่งนะคะหมายเลขหนึ่งนะ เหรียญหล่อโบราณนะคะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะราคาโอน 12,000 บาทนะคะไปทาง 13,000 บาทนะโอน 12,000 ไปทาง 13,000 ต่อมานะคะหมายเลข2 หมายเลข2นะคะเลี่ยมทองโบราณ ขออภัยเลี่ยมทองไว้แล้วนะหมายเลข2หลวงปู่ทวดนะคะ เนี่ย พยายามแบบให้ดูแบบ ชัดๆเลย ถ้าไม่ชัดเจนให้พี่ๆแอดไลน์นะ ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ด้านหลัง หลวงปู่ทวดนะคะวัดช้างให้นะคะหมายเลข2หมายเลข2นะหลวงปู่ทวดนะคะวัดช้างให้ ชัดมากเลยนะถ้าเกิดว่าก็ องค์นี้นะราคาโอนนะคะ 12,000 บาทโอน 12,000 จากไปทาง 13,000 ต่อมาหมายเลข3นะองค์นี้แบบ เลี่ยมทองไว้แล้วด้วยนะ เนื้อเงินนะคะเนื้อเงินเก่าๆนะองค์นี้นะคะ หลังมีรอยจานนะคะหลังมีจาน เนี่ย หมายเลข3องค์นี้ราคาโอน 6,800 โอน 6,800 ค่ะไปทาง 6,000 โอน 6,800 ไปทาง 7,000 นะคะโอน 6,800 ไปทาง 7,000 ต่อมาหมายเลข4นะ หมายเลข4แบบเลี่ยมเก่ามากเลย เลี่ยมเก่าๆเลยนะองค์นี้แบบว่า เนี่ยค่ะ เจ้าของเดิมนะคะท่านบูชาจากวัดเลยนะคะองค์นี้นะคะ เก่ามาก อาจารย์นำปลุกเสกนะคะสภาพคือสวยแชมป์นะคะ เจ้าของเดิมท่านรับประกันแท้ให้รายการไหนที่เมย์ได้มาเดี่ยวๆเจ้าของรับประกันแท้ให้เมย์ก็รับประกันต่อให้เหมือนเดิมนะ เนี่ยค่ะก้นตอก3โค้ดนะคะเห็นชัดไหมเอ่ยแบบเลี่ยมเก่าแบบส่องแล้วแทบไม่เห็นเนาะแต่ว่าก็เห็นอยู่ ให้แอดไลน์นะคะขอภาพเพิ่มเติมเนี่ยค่ะ ก้นนะคะตอก3โค้ดนะคะ องค์นี้นะคะราคาโอนนะคะ 4,500 ปลายทาง 4,700 นะโอน 4,500 ปลายทาง 4,700 นะคะ หมายเลข4ต่อมาหมายเลขที่5ค่ะ หมายเลข5นะคะ องค์นี้เลี่ยมโบราณมากเลยเนี่ยค่ะ เลี่ยมเงินนะคะเลี่ยมเงินเก่าๆนะคะองค์นี้ กะลาแกะนะคะเลี่ยมเงินเก่าๆนี่คือความเก่ามาก ด้านหลังนะ หมายเลข5นะคะหมายเลข5กะลาแกะ องค์นี้กะลาแกะราคาโอน 1,800 ไปทาง 1,900 จ้ะ โอน 1,800 นะคะปลายทาง 1,900 นะคะกะลาแกะ เก่ามาก ต่อมา หมายเลข6นะคะเป็นล็อกเก็ต ล็อกเก็ตนะคะเลี่ยมเงินไว้แล้วนะล็อกเก็ตเลี่ยมเงินแท้ไว้แล้วนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิม เนี่ยเลี่ยมเงินเก่ามาก ด้านหลัง ที่ระลึกงานยกช่อฟ้า วัดแม่น้ำคูนะคะวัดแม่น้ำคูเก่าจังหวัดระยอง251อะไรเอ่ย2514เหรอหรือ19เนี่ยค่ะ หมายเลข6จ้ะ ล็อกเก็ตนะคะหลวงปู่ทิมหมายเลข6ราคาโอน 1,800 โอน 1,800 นะคะไปทาง 1,900 โอน 1,800 ไปทาง 1,900 ต่อมาหมายเลข7 หมายเลข7นะคะ รูปหล่อโบราณไม่ทราบเกจินะคะ แต่ว่าเก่าเนี่ยค่ะ มีความเก่ามากนะคะ รูปหล่อโบราณ ขอคอมเมนต์ขอหัวใจคนละดวงก็ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ก้นอุดกิ่งนะคะ ก้นอุดกิ่งเนี่ยค่ะ เวลาเขย่าจะมีเสียงดังข้างในนะคะ หมายเลข7 หมายเลข7 ราคาโอน 600 ไปทาง 700 ค่ะ โอน 600 ไปทาง 700 นะคะ ต่อมาหมายเลข8นะ สมเด็จองค์นี้นะคะ มีความเก่า เนี่ยค่ะ ด้านหลัง หมายเลขนะคะ หมายเลข8นะคะ สมเด็จนะ ราคาโอน 550 โอน 550 ค่ะ ไปทาง 600 นะคะ โอน 550 ไปทาง 600 ต่อมา หมายเลข 9หมายเลข 9 นะคะ หลวงพ่อเงินนะ เลี่ยมพร้อมขึ้นคอเลยนะคะเนี่ยค่ะ หมายเลข9นะจ๊ะหลวงพ่อเงินค่ะ องค์นี้ราคาโอน550นะคะ โอน550ค่ะไปทาง600นะคะ โอน550ไปทาง600ต่อมาหมายเลข10ทุกคลิปแจ้งราคาชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้น ย้ำเสมอนะคะปลายทางไม่พร้อมรับอย่าสั่งปิดนะคะ หลวงปู่สุข หลวงปู่สุขนะคะปี19วัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อกวยปลุกเสกปี19นะคะ หมายเลข10หมายเลข10นะราคาโอน850จ้ะ โอน850ค่ะไปทาง900นะคะ โอน850ไปทาง900บาท ต่อมาหมายเลข11องค์นี้มีความเก่ามากเนี่ยค่ะเหรียญหล่อนะหล่อโบราณนะคะเก่าๆเลย เก่ามากนะคะ หล่อโบราณนะคะหมายเลข11นะ11ราคาโอนนะคะ550โอน590ขอไปโอน590ไปทาง650นะคะหมายเลข11นะ ต่อมาหมายเลข12พระปิตาเก่านะคะไม่ทราบที่ เนี่ยค่ะมีความเก่ามาก เก่ามากๆนะองค์นี้ หมายเลข12หมายเลข12ราคาโอน590จ้ะไปทาง650นะคะ โอน590ไปทาง650ต่อมาตะกรุด นะคะตะกรุดเก่านะคะ ไม่ทราบที่นะคะไม่ทราบที่ ให้ดูแบบรอบๆเลยนะ อีกฝั่ง หมายเลขนะคะ12เฮ้ยหมายเลข13ขออภัยหมายเลข13เป็นตะกรุดนะ13ตะกรุดนะคะย้ำ <laughs> หมายเลข13ราคาโอน550จ้ะไปทาง600โอน550ไปทาง600ต่อมา14องค์นี้เก่ามาพระปิตาไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะ หมายเลข14นะคะพระปิตาเก่าไม่ทราบที่นะคะองค์นี้ราคาโอน500ไปทาง6โอ้ขออภัยโอน500ไปทาง550นะโอน500ไปทาง550ต่อนะคะ หมายเลข15นะคะหมายเลข15รุ่น3นะคะหมายเลข15รุ่น3องค์นี้นะคะซีลเดิมเลยเจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้นะคะ วัดเขาโบสถ์ อำเภอบางสะพานใหญ่ รายการไหนได้มาเดี่ยวๆเจ้าของรับประกันให้ก็รับประกันต่อให้นะคะ หมายเลข15นะคะราคาโอน550ปลายทาง600นะคะต่อมา16วันนี้ได้มาหลายรายการเลยนะ หลวงพ่อคงทอง นะคะหลวงพ่อเต๋นะคะ องค์นี้นะคะแท้ทันนะคะท่านบอกว่าแท้ทันนะคะหลวงพ่อเต๋นะคะ ตามสภาพนะคะ ด้านหลัง หมายเลขนะคะหมายเลข16หมายเลข16นะคะหลวงพ่อคงทองนะคะหลวงพ่อเต๋ ราคา590โอน590จากปลายทาง650ต่อมา17กุเก่านะคะไม่ทราบที่แต่ว่ามีความเก่ามากๆนะคะ หมายเลขนะคะหมายเลข17หมายเลข17ราคาโอน500บาทโอน500ไปทาง550จ้ะโอน500ไปทาง550ต่อมา18พระปิตานะคะ หมายเลข17นะคะ ขออภัยหมายเลข18เนาะ พระปิตาหมายเลข18นะ ราคาโอน490ปลายทาง550นะจ๊ะโอน490ไปทาง550ต่อมา19ถ้าไม่ชัดเจนก็แอดไลน์เลยนะคะขอภาพได้เลยนะ หมายเลขนะคะ 19 โอน 490 ค่ะ ไปทาง 550 โอน 490 ไปทาง 550 ต่อมา 20 20 เลี่ยมกระนาไว้แล้วนะคะ หมายเลข 20 ราคาโอน 490 โอน 490 ค่ะ ไปทาง 550 ต่อมา 21 นะ ด้านหลัง หมายเลข 21 นะคะ โอน 450 โอน 450 ค่ะ ไปทางนะคะ 400 โอน 450 ไปทาง 500 ต่อมานะคะ 22 นะ ขอบ ด้านหลังนะคะ หมายเลข 22 22 ราคาโอน 450 ไปทาง 500 นะคะ โอน 450 ไปทาง 500 นะคะ ทุกคลิปทุก EP แจ้งราคาชัดเจน เพราะฉะนั้นนะคะ ตัดสินใจดีๆก่อนปิด มั่นใจก่อนค่อยปิดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ